ถ้าใครแบบเทรดสั้นไม่เกินร้อยจุดนะ demand supply นี่มันมันเฟียวมากเลยนะ เออนะครับแต่ว่าถ้าเทรดสั้นอย่างเงี้ยอาจจะต้องเปิดเป็น ultra low นะครับเนาะ นะครับลองเปิด ultra low มากดเทรดสั้นดูได้นะครับ เอาไว้ forecast นะครับว่าถือไม้ได้ไหมนะครับถามแต่ถ้ากดเทรดในหนึ่งนาทีกดได้ไหมก็ถ้าคุณเซียนพอก็กดได้นะครับ ก็ลองดูนะครับเนาะเออนะครับถ้าถ้าถ้าเซียน เทพๆมันก็กดกดได้นะครับ เฝ้าจอแบบโอ้โหสับทั้งวันนะฮะ แต่ถ้าปั้นพอร์ตก็แนะนำหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปเนาะนะครับ หนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยก็กำลังดีนะครับในการออกไม้นะครับเหมือนเล่นไม้ละ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็โตแบบ มหาศาลแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง เทรดได้ครั้งหนึ่งแบบอู้รวยเลยอะไรอย่างงี้ไม่จำเป็นเนาะ นะครับเราสามารถเก็บเล็กผสมน้อยได้นะครับ พอพอร์ตเราค่อยๆโตไปนะ มันก็จะ success นะครับมันจะง่ายนะครับในการ เทรดเนาะ